Hello student, welcome to English class with Teacher Gil. Today we are going to reading about Cinderella. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเกลก็มี reading เรื่องเอ่อ Cinderella นะคะมาฝากเด็กๆนะ เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดตามแล้วก็ลองฝึกแปลในใจนะคะว่าแปลตรงแปลถูกกับครูหรือเปล่า ถ้าฟังไม่ทันก็กด replay นะลูก
A long time ago, there was a noble gentleman who after losing his tender wife got married to another.
นานมาแล้วมีเศรษฐีผู้มั่งมีคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งหลังจากที่สูญเสียภรรยาไปเป็นเหตุให้จำใจต้องแต่งงานใหม่ เห็นไหมคะ His tender wife got married to another. เดี๋ยวเราไปฟังประโยคที่สองกันเลยนะคะ ว่าเขาพูดว่าอะไร
Her name was Sybil. Sybil was a very nasty woman and she had two daughters as horrible as she was.
เธอเนี่ยชื่อว่าซีบิน ซีบินเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากและเธอก็มีลูกติดมาด้วยสองคน และลูกสาวของเธอทั้งสองเนี่ยก็น่ากลัวและก็ใจร้ายพอๆกับเธอเลย
The gentleman had a daughter as soft as breeze. He died and left her with Sybil in their big house. Life was very difficult for this little girl.
เดี๋ยวครูให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ
The gentleman had a daughter as soft as breeze. He died and left her with Sybil in their big house. Life was very difficult for this little girl.
เศรษฐีผู้มั่งมีเนี่ยเขามีลูกสาวหนึ่งคนที่ลูกสาวเขาเนี่ยมีนิสัยที่นุ่มนวลเนี่ยราวกับสายลม และเขาเศรษฐีคนนั้นนะคะ เขาก็ได้เสียชีวิตแล้วก็ทิ้งเธอไว้กับซีบินในบ้านหลังใหญ่ของพวกเขา ประโยคสุดท้ายเห็นไหมคะ different แปลว่ายาก เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องยากมากสำหรับสาวน้อยคนนี้ เห็นไหม Very different for this little girl.
Wearing old clothes, she did all the housework alone and when she felt tired, she used to hide in a fireplace in the kitchen.
เห็นไหมคะ wearing old clothes แปลว่าสวมเสื้อผ้าเก่าๆ เธอทำงานบ้านคนเดียวและเมื่อรู้สึกเหนื่อย เธอจะซ่อนตัวอยู่อยู่ในเตาผิงในห้องครัว
There, she got so dark of the ash that she was called Cinderella.
เธอเนี่ยกลายเป็นเถ้าถ่านที่แบบมืดมิดจนเธอเนี่ยถูกเรียกว่า Cinderella ค่ะ
One day, the prince invited all the noble families to a royal ballet in his castle to celebrate his birthday and to choose his future wife.
อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย Prince แปลว่าเจ้าชายเห็นไหม Prince invite อ่า เจ้าชายเนี่ยได้เชิญอ่า family to a royal ก็เหมือนแบบว่า royal แปลว่าอะไรลูกตำรวจใช่ไหมอ่า family to a royal royal ก็ประมาณว่าได้เชิญตระกูลขุนนางทั้งหมดเนี่ยมาร่วมงานบัลเล่ต์ในปราสาทของเขา เพื่อเพื่อเพื่ออะไร His birthday อ่า ฉลองงานวันเกิด and to choose his future wife อ่า และเลือกภรรยาในอนาคตของเขา
Sybil and her daughters went there and left Cinderella alone at home. She got very sad. She was crying when a nice fairy came in to help her, and with her magic wand.
ฟังซับนะคะ
She was crying when a nice fairy came in to help her, and with her magic wand.
อ่านักเรียนเห็นประโยคแรกไหมคะ แปลว่าอะไร crying แปลว่าร้องไห้ เขาบอกว่าเธอเนี่ยกำลังร้องไห้ และก็มีเนี่ย เมื่อมีนางฟ้าที่แสนดีเข้ามาช่วยเธอ พร้อมกับไม้กายสิทธิ์ของเธอ อ่าเนี่ยครูจะแปลให้ฟังนะ When a nice fairy fairy แปลว่านางฟ้า nice fairy นางฟ้าที่แสนดี help her ก็หมายถึงว่าช่วยเธอ and and with her magic wand ก็หมายความว่าอะไร magic เนี่ย อ่า magic เนี่ยเหมือนแบบเสกให้เธอ อ่า ช่วยเสกให้เธอนะ เดี๋ยวเราไปฟังประโยคที่สองของสไลด์นี้พร้อมกันนะคะ
She offered her a wonderful dress and lovely shoes made of crystal, but she told her to come back home before midnight.
When you are written again.
She offered her a wonderful dress and lovely shoes made of crystal, but she told her to come back home before midnight.
Vocabulary เรามาดูคำศัพท์กันนะคะนักเรียน Prince Prince แปลว่าเจ้าชายค่ะ Magic Magic คำนี้นะคะนักเรียนหมายถึงสะกดเอ่อหรือว่าเวทมนต์หรือว่าเสกนะคะ Wonderful wonderful มหัศจรรย์ Fairy fairy นางฟ้า Midnight midnight เที่ยงคืน อ่านักเรียน ประโยคแรกมีคำว่า magic ใช่ไหมแต่เรายังไม่รู้ว่า magic อะไร เศษอะไร อ่า แล้วประโยคที่สองเขาพูดว่าอะไรคะ มีคำว่าอะไรมั่ง Wonderful dress lovely shoes อ่า ก็คือนางฟ้าเนี่ยเขาก็เสนอ เห็นไหม เสนอชุดที่แสนสวยแล้วก็รองเท้าที่ทำจากคริสตัลแสนสวยให้กับเธอ แต่อะไรคะ but but she told her to come back home before midnight อ่า แต่นางฟ้าเนี่ยเขาบอกให้ให้ให้เธอเนี่ยกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน midnight แปลว่าเที่ยงคืนนะลูก